สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจี๊ยบ Tarot in Berlin นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนายเกี่ยวกับความรักล้วนๆเลย ของชาวราศีกันย์หรือลัคนากันย์นะคะ ในช่วงเดือนมีนาคม 2564 ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ก็สามารถดูได้ทั้งคนโสด คนคุยกันอยู่ หรือว่าเป็นคู่เป็นครอบครัวแล้วนะคะ ลองดูเพื่อเป็นแนวทางหรือว่า guideline เท่านั้นแต่อย่าได้คิดมาก เพราะว่าเป็นการทำนายโดยรวมนะคะ ถ้าชื่นชอบถูกอกถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่าสนใจดูดวงส่วนตัวก็สามารถ add ไลน์มาได้นะคะ อันนี้เรามาดูกันซิว่าความรักของคุณในช่วงนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ เราก็มาดูภาพไพ่ความรักพร้อม ๆ กันเลย ไพ่ใบแรกของคุณนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณเจ้าชะตานะคะ ได้2ดาบ The Moon 2ไม้เท้า 8 เหรียญแล้วก็ Justice มองว่าในช่วงนี้คุณและคนรักอาจจะมีเรื่อง ตกลงปรงใจตัดสินใจหรือว่าพูดคุยเจรจาต่อรองกันก็ได้นะคะ ในหลายคน มองว่ามีเรื่องที่ต้องเคลียร์กันพูดคุยกันนะคะ หรือว่ามีปัญหาอะไรที่สวนทางกันขัดแย้งกันอยู่ก็ได้นะคะ ต้องการเคลียร์ใจกัน เหมือนกับว่าคนสองคนกำลังครุ่นคิดพิจารณานะว่าจะเอายังไงดีเกี่ยวกับความรักนะคะ มีเรื่องต้องตัดสินใจร่วมกัน ในช่วงนี้มองว่าคุณกังวลใจนะคะ อาจจะมีความกังวลใจ เพราะว่าเป็นภาพไพ่เดอะมูนนะค่อนข้างเศร้าสร้อยเหงาหงอยใจนะคะ หรือไม่ก็มีความโดดเดี่ยวเดียวดายลักษณะเหมือนกับว่าอีกคนหันหลังให้ แต่อีกคนเหมือนกับว่านั่งกอดเข่าเจ้าจุกนะคะ ก็ไม่รู้ว่ามีเรื่องอะไรที่คุณเศร้าๆใจไหมในช่วงนี้นะคะ หรือว่ามีปัญหาอะไรที่ต้อง เคลียร์หรือว่าแก้ไขซึ่งกันและกันนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมามองว่าคุณและคนรักมีเป้าหมายร่วมกันเป็นอย่างดีนะ บางคนอาจจะวางแผนเอาไว้ตัดสินใจที่ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันก็ได้ เหมือนคุณและคนรักมีเป้าหมายร่วมกันในอนาคตวันข้างหน้านะคะ แต่อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นก็ได้ในช่วงนี้นะคะ คนรักอาจจะอยู่ห่างไกลทางไกลไม่มีเวลาให้ หรือว่าการติดต่อไปมาหาสู่กัน อาจจะไม่สม่ำเสมอต้นเสมอปลายก็ได้นะคะ คุณก็เลยเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจ และคุณก็ค่อนข้างเครียดคิดมาก เหมือนกับว่านั่งเหม่อลอยใจลอยนะคะ กลัวว่าปัญหาต่างๆจะไม่มีทางออก แต่คุณไม่ต้องกลัวอะไรนะ เห็นไหม ในภาพไพ่อะมีประตูแง้มๆออกแล้วนะ แสดงว่าปัญหาต่างๆ จะต้องมีหนทางออกแน่นอนนะคะ คุณไม่ต้องกังวลใจไปนะคะ เพราะไพ่ใบสุดท้ายของคุณได้จัสติก บางคนอาจจะมีโอกาสแต่งงานมั่นหมาย ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน หรือไม่ก็ความรักความสัมพันธ์ของคุณได้รับความเป็นธรรม ได้รับความยุติธรรม แล้วก็มีความชัดเจนเกิดขึ้นนะคะ มองว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณมีเป้าหมายในอนาคตเดียวกัน แล้วก็มีความมั่นคงต่อกันนะคะ แต่นี้มาดูซิว่าความรักความสัมพันธ์ของคนรักคุณเป็นเช่นไรนะคะ เหมือนกับว่าคุณน้อยใจคนรักอยู่ในขณะนี้แล้วก็มีเรื่องคิดมากนะ มีเรื่องกังวลใจ มีเรื่องต้องตัดสินใจนะคะ แต่เนี้ยมาดูซิว่าความรักความสัมพันธ์ของคนรักคุณเป็นเช่นไร เขาได้9ถ้วย 4เหรียญ 6เหรียญ 7ไม้เท้า แล้วก็เดอะสตาร์ มองว่าเขาอะมีทุกอย่างเพียบพร้อมนะ แต่มองว่าเขาก็ค่อนข้างเงียบเหงานะคะ เหมือนกับว่าภายนอกของเขาว่าดู happy มีความสุขนะ แต่จริงๆแล้วเขามีความทุกข์ในใจค่อนข้างสูงนะคะ คล้ายๆว่าเขาขาดแรงจูงใจหรือไม่ก็ขาดวิตามินบำรุงหัวใจนะคะ ในช่วงนี้มองว่าเขาดูนิ่งๆเงียบๆนะ เก็บความรู้สึกนะคะ ไม่ค่อยเปิดเผย ลักษณะเหมือนกับว่า คาดเดาจิตใจเขายากนะ ไม่รู้ว่าเขาคิดยังไง รู้สึกยังไงนะคะ แต่ไพ่ถัดไปมองว่าเขาห่วงใยคุณนะ เขารักคุณแล้วก็ห่วงใยคุณ ในบางครั้งเขาเป็นคนที่เข้าใจยากนะ แต่ไพ่เจ็ดไม้เท้า เขาก็พยายามที่จะเข้าใจคุณนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่เข้าใจยาก แต่เขาก็พยายามที่จะเข้าใจคุณ เอาอกเอาใจคุณ เห็นใจคุณนะคะ และคุณก็เป็นความหวังให้กับเขานะ ได้ไพ่เดอะสตาร์นะคะ หมายถึงความหวังกำลังใจนะคะ เดอะสตาร์เป็นไพ่ที่ดีนะ เหมือนกับว่ามีความหวังมีกำลังใจที่ดี ต่างคนต่างอาจจะเติมเต็มเอาใจใส่ซึ่งกันและกันก็ได้ในขณะนี้นะ คุณไม่ต้องน้อยใจเข้าไปนะคะ ในบางครั้งเขาอาจจะเงียบห่างหายไป หรือบางคนอาจจะอยู่ห่างไกลกัน หรือว่าหันหลังให้กัน หรือว่ามีปัญหาก่อนหน้านั้น มองว่ายังไงเขาก็ยังรักแล้วก็คิดถึงคุณอยู่นะคะ เขาก็พยายามทำทุกอย่างเพื่อคุณนะ แต่คุณเองอาจจะคิดมากไปนะคะ แต่เนี้ยมาดูซิแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ ระหว่างคุณและคนรักเป็นอย่างไรบ้าง ได้ไพ่กงล้อ 10ถ้วย Chariot แล้วก็พระราชาถือถ้วย พระราชาถือไม้เท้านะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณในวันข้างหน้านะ ให้คุณใช้พลังหยินหยางนะคะ มีธาตุไฟกับธาตุน้ำเกิดขึ้น บางคนอาจจะคบหาดูใจกับคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก คนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู หรือไม่ก็คนทางไกลนะคะ ต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติ แต่ขอให้คุณพยายามที่จะ ใช้พลังหยินหยางนะ อีกคนร้อน อีกคนก็ต้องเย็นนะคะ พยายามปรับความสมดุล ปรับความ balance ให้เข้ากันให้ได้นะคะ มองว่ายังไงก็กลับมา return พูดคุย ปรับความเข้าใจ แล้วก็มีโอกาสใหม่ๆให้กันนะคะ เพราะว่าได้ไพ่กงล้อ แล้วก็10ถ้วย ความเห็นอกเห็นใจเข้าใจกันเกิดขึ้น แล้วก็มีความปรารถนาดีมอบให้กันนะคะ ถ้าบางคนมีปัญหากันไปยังไงก็กลับมา return นะคะ เพราะว่าวงจรชีวิตของคุณไม่พ้นกันนะคะ ถือว่าใช้ได้นะ ภาพไพ่ happy มีความสุขตามๆกันเลยนะคะ แต่เนี้ยมาดูซิว่า ความคิดความรู้สึกของคนรักของคุณ เขาคิดอย่างไรกับคุณ และความคิดความรู้สึกของคุณที่มีต่อคนรักเป็นอย่างไรนะคะ เราก็มาดูภาพไพ่กันซิ ความคิดความรู้สึกระหว่างคุณแล้วก็คนรักในช่วงนี้ มีอะไรที่ต้องการบอกกันไหม แต่ภาพไพ่โดยรวมถือว่ายังดีอยู่นะคะ ยังมีความเข้าใจ แล้วก็ ยังมีความพยายามที่จะทำความดีร่วมกันนะคะ เห็นอกเห็นใจกันอยู่นะ แต่นี่มาดูซิว่าความคิดความรู้สึกของคุณที่มีให้กับคนรักเป็นเช่นไร ได้ไพ่เด็กถือเหรียญ แล้วก็เมจิกเชียน แล้วก็อัศวินถือเหรียญนะคะ มองว่าในช่วงนี้คุณก็พยายาม ยับยั้งชั่งใจนะ คล้ายๆว่าลองเชิงคนรักอยู่ก็ได้นะคะกำลังดูทีดูท่าคนรักอยู่นะว่าเขาคิดหรือว่ารู้สึกอย่างไร แต่ในภาพไพ่อะคุณแฮปปี้มีความสุขนะ คุณมีการติดต่อสื่อสารกันอยู่นะคะ มีการพูดคุย มองว่าคุณและคนรักก็เข้าใจกันดีนะ เพราะว่าคุณได้ไพ่เกี่ยวกับอย่างรู้ฟ้าดินนะคะ เหมือนกับว่ามีความเข้าใจกันน่ะ เมจิกเชียนน่ะ เห็นอกเห็นใจ เห็นดีเห็นงามร่วมกันนะคะ ชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ ไม่ว่าจะทำอะไรก็เห็นดีเห็นงามไปหมดนะคะ คุณก็ชื่นอกชื่นใจ แต่ในบางครั้งถ้าไม่คุณก็คนรักอาจจะดูเงียบๆไปก็มีความเป็นไปได้นะ เหมือนกับว่าต่างคนต่างอาจจะใช้ความคิดหรือว่าพยายามที่จะคิดทบทวนบางสิ่งบางอย่างอยู่ก็ได้นะคะ แต่บอกได้เลยว่าความรู้สึกของคุณนั้นแฮปปี้มีความสุขนะคะ เมื่อนึกถึงคนรักของคุณนะคะ แต่นี้มาดูซิว่าความคิดความรู้สึกของคนรักคุณที่เขามีให้คุณเป็นเช่นไร ได้ 4ถ้วยนะคะ กงล้อ แล้วก็ Tower นะคะ มองว่าเขา มีเรื่องอะไรที่เบื่อหน่าย หรือไม่ก็คุณอาจจะเอาอกเอาใจเขามากเกินไปก็ได้นะคะ ในบางครั้งเขาอยากอยู่เงียบๆก็ได้ เพราะว่าความคิดความรู้สึกของเขาอยากจะ ใช้ความเงียบหรือไม่ก็อยู่คนเดียวไปก่อนนะคะ เพราะว่าสี่ถ้วยเนี่ย เหมือนกับว่าเขา ไม่ค่อยสนใจหรือว่ามีความเบื่อหน่ายในช่วงนี้นะคะ อยากจะอยู่แบบเงียบๆเก็บเนื้อเก็บตัวนะคะ มองว่าเขาอาจจะมีปัญหาอะไรที่ต้องการแก้ไขก่อนนะ แล้วก็มีโอกาสที่จะ return หรือไม่ก็ยังคิดถึงคุณอยู่นะคะ ถ้าบางคนมีปัญหากันไปนะ ใจเขายังมีคุณอยู่นะ แต่เพียงแค่ว่าเขาขอเวลาคิดทบทวนบางสิ่งบางอย่าง หรือไม่ก็อยากอยู่เงียบๆไปก่อนก็ได้นะคะ มองว่าต่างคนต่างก็คิดถึงกันยังรักกันนะคะ หรือว่ายังสื่อสารกันอยู่ แต่ในบางครั้งก็ต่างคนต่างเงียบเช่นเดียวกันนะคะ ก็ถือว่าภาพไพ่โดยรวม ยังมีโอกาสที่ดีอยู่นะ แล้วมาดูซิว่า คนโสดที่ยังไม่มีใครพ่อม่ายแม่ม่าย จะมีใครดีๆเข้ามาในช่วงนี้ไหมแต่มองภาพไพ่เป็นคนทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติ แล้วก็ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ แล้วก็ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก คนโสด3ดาบ4ไม้เท้า7ถ้วยมองว่ามีคนเข้ามาสนใจคุณเยอะนะแต่ก็ต้องดูให้ดีด้วยนะคะเพราะว่าอาจจะมีคนที่มีเจ้าของแล้วเข้ามาชอบพอคุณก็ได้นะเพราะว่า7ถ้วยเนี่ยอาจจะมีทั้งคนที่ดีแล้วก็ไม่ดีแต่อาจจะทำให้คุณเสียใจในภายหลังเพราะว่า3ดาบขึ้นนะคะอาจจะเป็นปัญหารักสามเศร้าลา3คนหรือว่าอาจจะไปชอบคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วก็ได้นะคะให้ระวังเอาไว้ด้วยนะแต่ยังไงมีมาแน่นอนนะคะเพราะว่า ไพ่แนะนำของคนโสดนะมองว่าคุณน่ะเป็นคนที่คิดมากกังวลใจแล้วก็ไม่ค่อยเปิดใจเท่าไหร่ แล้วก็มักจะใช้เวลาอยู่กับตัวเองเงียบๆมากกว่าบางคนอาจจะเคยอกหักผิดหวังมาก่อนก็ได้นะคะยังมีความเสียใจอยู่หรือไม่ก็ยังมีเรื่องอะไรที่คุณยังเสียความรู้สึกนะคะยังไม่อยากเปิดใจ ยังมีอะไรที่คิดมากอยู่นะ แล้วก็ยังอยากจะมีขอบเขตที่เป็นของตัวเองนะคะในหลายคนอาจจะไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ บอกได้เลยว่าคุณจะมีความโชคดีในเร็ววันนี้ จะคุ้มค่าแห่งการรอคอยนะคะ ไม่ว่าคุณจะรออะไร คุณจะได้พบเจอแล้วก็คุ้มค่าแห่งการรอคอยแน่นอนนะขอให้คุณไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะแล้ว คนโสดมีโอกาสนะ จะมีความรักที่มีชีวิตชีวาสดใสในวันข้างหน้าอย่างแน่นอนนะคะ อันนี้ก็มาดูซิไพ่ออราเคิลนางฟ้า จะมีอะไรแนะนำบ้างนะคะในความรักหลายๆคนนะ ดูซิ นางฟ้าจะมีอะไรแนะนำในช่วงนี้ไหม ความรักจะมีอะไรที่ ดีๆเกิดขึ้นหรือเปล่านะคะในหลายคนนะคะ ไพ่ใบนี้มองว่าในหลายคนน่ะคล้ายๆว่าคุณน่ะไม่ยอมปล่อยวางจากอดีตนะ ยังไม่สามารถปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระภาพได้นะคะยังคิดมากมายเห็นไหมเอามือนอนก่ายหน้าผากอยู่อะ ลักษณะเหมือนกับว่าเอามือก่ายหน้าผากยังไม่ปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระหรือไม่ก็ ยังคิดถึงเกี่ยวกับอดีตจมปักอยู่กับอดีตที่ผิดหวังนะคะ ขอให้คุณปลดปล่อยตัวเองนะ แล้วก็ไพ่ใบนี้ ถ้าบางคน ที่เป็นคู่หรือว่าครอบครัวหรือว่าคนรักนะคะ สิ่งที่คุณควรทำนะก็คือการเรียนรู้แล้วก็ให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ ไพ่ใบนี้เห็นไหม ได้ไพ่2ใบเลยเกี่ยวกับการขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือไม่ก็ บอกได้เลยว่าสวรรค์มีตานะ เขาจะส่งคนที่ดีที่ใช่ แล้วก็ถูกใจคุณเข้ามาในเร็ววันนี้นะคะ การขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นเป็นจริง ก็ถือว่าใช้ได้นะคะ ภาพไพ่ค่อนข้างแฮปปี้นะ มีความสุขมีความสมหวังเกิดขึ้นนะคะ ยังไงแม่หมอก็ดีใจด้วยนะ ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ